แต่ว่าอันนี้แทนที่จะไปกินกันแบบจุใจสบายใจ เป็นเรื่องเป็นราวกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการไปวางมัดจำจะเข้าไปตัดทุเรียนกันแต่พอถึงวันที่ลูกผลมันออกมาถึงกำหนดนัดแล้วเนี่ยเขาวางเงินไปแล้วสองล้านนะคะคุณผู้ชมแต่พอไปถึงเวลานัดหมายตัวลูกเจ้าของสวนบอกว่าโอ้ไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม อืม โอ้โฮ
อันนี้คุณไปทำสัญญากับคุณพ่อฉัน คุณต้องไปคุยกันเอง เอาก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวมาถกเถียงกันนะนะคะ เพราะว่าเขาก็รอมานานอะวางเงินไปแล้วเป็นล้านๆ
อืม
แต่สุดท้ายกลับเข้าไปตัดทุเรียนไม่ได้ค่ะ
ทุเรียนอยู่ในสัญญานะคะ ถ้าคุณอ้างว่าสัญญา มีการตัดนะคะ ก่อนที่คุณจะส่งโนติสไปที่บ้าน ไม่ยอมโทร มีการให้แผงอื่นขึ้นมาตัด เจ๊หงเป็นคนชี้เอง นี่คือรอยตัดใหม่ค่ะ สี่ลูก ทุเรียนอยู่ในสัญญานะคะ
เจ๊หงขอโวยค่ะคุณผู้ชมนางสาวหัส
อืม
มีการตัดนะคะก่อนที่คุณจะส่งโนติสไปที่บ้านไม่ยอมโทร
กรนะคะ หรือว่าเจ๊หงเป็นคนรับเหมาตัดทุเรียนเธอก็ไปทวงถามที่สวนนี้แหละเธอบอกว่าเธอวางเงินมัดจำไปสองล้านบาทแล้วอะค่ะ
มีการให้แผงอื่นขึ้นมาตัดเจ๊หงเป็นคนชี้เองนี่คือรอย สี่ลูก
ในพื้นที่บ่อเวนอำเภอขลุงจันทบุรี ปรากฏว่าคนที่รับเงินมัดจำกลับบอกว่าอ้อสวนนี้เป็นสวนลูกสาวลูกก็บอกไม่รู้ว่าพ่อไปรับเงินมัดจำเขามาเมื่อไหร่
ทุเรียนอยู่ในสัญญานะคะ ถ้าคุณอ้างว่าสัญญา มีการตัดนะคะ
และได้ขายให้กับเจ้าอื่นไปแล้ว เจ๊หงบอกโอ๊ยอะไรกันเนี่ยเธอเนี่ยไปดูสวนทุเรียนตั้งแต่ดอกทุเรียนมันบาน คู่กรณีก็ยังบอกเองอยู่เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นของเขาเอง
อืม
จึงได้มีการตกลงทำสัญญาวางเงินมัดจำรวมแล้ว สองล้านบาท พอถึงเวลาจะไปตัดกลับบอกว่าของผมมีแค่นิดเดียวที่เหลือเป็นของลูกสาวผม
อืม
อ้าว แล้วทำยังไง ลูกก็บอกไม่รู้นี่นาว่าพ่อไปทำสัญญากับใครไว้ และเธอก็ไม่อนุญาตให้เจ๊หงเข้าไปตัดทุเรียนด้วยนะคะ เจ๊หงก็เลยเจรจาขอเงินมัดจำคืนค่ะ แต่คู่กรณีหรือคุณพ่อที่ทำสัญญาเนี่ยบอกว่าไม่มีให้แล้ว เพราะว่าเอาไปลงทุนทำสวนหมดแล้ว
อ้าว
คือรับเงินมาก็ใช้เงินเขาเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอให้ชำระคืน
อืม
ก็ผิดนัดกันมาหลายครั้ง ล่าสุดถึงทนายแล้วค่ะ ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคู่กรณีเพราะผิดสัญญา
นี้เรามีรูปหลักฐานคร่าวๆเนอะ
ทีนี้จาก
มันมีแบบพี่ชาวสวนนะคะ
สองล้านเจ๊หงบอกไม่เอาละ ขอเป็นสาม
ให้
เท่าเลย
พาเราไปในแปลงของของคนอื่นนะคะ
คือ หกล้านบาท ให้เป็นกรณีตัวอย่างไปเลยค่ะ
เรามีหลักฐานพอสมควรที่ว่าจะยืนยันได้ว่า เขาบอกว่าตอนนี้เงินอ่ะเขาได้ไปใช้ในการทำเกษตร แล้วไม่มีเงินคืนเราให้เรารอค่ะ ซึ่งเรารอไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องทำงานต่อค่ะ ตอนนี้เดือดร้อนมากค่ะพี่เพราะว่าแบบมีลูกน้องเนาะสี่สิบสอง ชีวิตที่เราจะต้องดูแลค่ะ ถ้าว่าเราไม่มีเงินไปเหมาสวนต่อค่ะ เราก็ทำงานต่อไม่ได้เด็กๆก็เดือดร้อนกันนะคะ ทุกคนมีภาระหมดหนูเองก็มีภาระมีลูกที่จะต้องเรียนหนังสือ
นี่แหละค่ะ เธอก็ฝากเตือนไปเลยนะคะ คนที่จะไปวางมัดจำรับซื้อทุเรียนแบบจากสวนแบบนี้ เรานึกว่าเราไปถึงที่แล้วนะ
ใช
มันน่าจะปลอดภัย
่
มันไม่ได้มีพ่อค้าคนกลาง เจอพ่อค่ะ ไม่ใช่พ่อค้าด้วย พ่อเขาจริงๆเลย แต่กลายเป็นว่าไม่รับผิดชอบ
อืม
ไม่คืนเงินด้วยนะคะ เธอเน้นเรื่องนี้ว่า คุณต้องตรวจสอบเอกสารสัญญาดีๆ เธอจะได้ไม่ถูกจะได้ไม่ถูกหลอกเหมือนกรณีของเธอนะคะ
อืม
แล้วก็ฝากตำรวจเร่งมือหน่อยเธอ เธอเองก็ต้องใช้เงิน เอาเงินกลับมาซื้อขายทุเรียนให้ทันขายในฤดูกาลนี้ โดยเจ๊หงเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.ตกพรมค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เรียกฝั่งของคู่กรณีเจ้าของสวนคุณพ่อนะคะที่ทำสัญญามารับทราบข้อกล่าวหา เบื้องต้นปฏิเสธข้อกล่าวหาด้วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องไปสู้กันต่อในชั้นศาลนะคะ
อืม ค่ะ